สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวเตรียมทุ่ม 200,000 ล้านอัปเกรดสนามบินสุวรรณภูมิสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 150 ล้านคนต่อปีเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งปัจจุบันบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.อยู่ระหว่างการทบทวนแผนแม่บทโดยจะสรุปรายงานการศึกษาภายในเดือนกันยายน 2568 นี้ตามแผนล่าสุดนะครับจะมีโครงการก่อสร้างส่วนต่อขยายด้านทิศตะวันออก East Expansion และโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ทางด้านทิศใต้ South Terminal นะครับซึ่งมีมูลค่าการลงทุนรวมทั้งสิ้นกว่า 200,000 ล้านบาทซึ่งจะเพิ่มพื้นที่ให้บริการได้มากกว่า 1 ล้านตารางเมตรเพิ่มขีดความสามารถของสนามบินสุวรรณภูมิในการรองรับผู้โดยสารจากปัจจุบัน 60 ล้านคนต่อปีเป็น 150 ล้านคนต่อปีและก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่ 4 หรือว่ารันเวย์ที่ 4 ซึ่งอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของสนามบินเพิ่มการรองรับปริมาณเที่ยวบินได้สูงสุด 120 เที่ยวบินต่อชั่วโมงมีเป้าหมายในการให้ไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบินโดยพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถสนามบินหลักของทอท.โดยเน้นการยกระดับให้สนามบินสุวรรณภูมิติด 1 ใน 20 อันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกภายใน 5 ปีหรือภายในปี 2572 ซึ่งขณะที่ล่าสุดในปี 2568 สนามบินสุวรรณภูมิได้รับการจัดอันดับ 39 สนามบินยอดเยี่ยมนะครับโดยกรอบแผนการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิจะเน้นดำเนินการระหว่างปี 2569 ถึง 2575 มีไฮไลท์ 3 โครงการหลักได้แก่โครงการพัฒนาส่วนต่อขยายด้านทิศตะวันออกมูลค่าลงทุนรวม 13,000 ล้านบาทพื้นที่ประมาณ 81,000 ตารางเมตรเพิ่มการรองรับผู้โดยสารได้อีก 20 ล้านคนต่อปี โครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่อยู่ทางทิศใต้ของสนามบินหรือว่า South Terminal มีพื้นที่อาคารหลักประมาณ 400,000 ตารางเมตรและอาคารเทียบเครื่องบินอีก 600,000 ตารางเมตรมี 81 หลุมจอดประชิดอาคารรองรับผู้โดยสารได้ 70 ล้านคนต่อปีโครงการก่อสร้างทางวิ่งนะครับรันเวย์ที่ 4 เพื่อเพิ่มศักยภาพรองรับเที่ยวบินจาก 3 รันเวย์ในปัจจุบันที่ 94 เที่ยวบินต่อชั่วโมงเป็น 120 เที่ยวบินต่อชั่วโมงนะครับขณะที่อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 2 หรือว่าเซต2พบว่ามีต้นทุนการดำเนินงานสูงและไม่คุ้มค่าในการลงทุนโดยจะตัดส่วนนี้ออกโดยหลังประเมินพบการเดินทางของผู้โดยสารแบบเปลี่ยนเที่ยวบินมีแนวโน้มคงที่หรือลดลงนี่ก็เป็นแผนการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งจะเป็นแผนระยะยาวซึ่งจะใช้งบประมาณกว่า 200,000 ล้านบาท ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารที่น่าสนใจ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ขอบคุณข่าวจาก Manager ออนไลน์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ